ครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่ที่เอ่อวัดอะไรครับพี่ครับ
วัดประยุรวงศาวาสนะครับวรวิหารนะฮะ
ใช่ครับแต่เนื่องจากตอนนี้แดดแรงมากเลยนะครับตอนนี้นะครับเราจะมากราบสักการะพระบรมธาตุมหาเจดีย์นะครับ
นี่ ใช่ครับผมว่าพระบรมธาตุเจดีย์เนี่ยได้รับรางวัลจากยูเนสโกด้วยนะครับผม
ยูเนสโกเลยครับระดับโลกเลยนะแล้วก็มีพระพุทธรูป
ใช่ครับผม
ประดิษฐานอยู่ด้วยนะครับ
ใช่ครับผมเป็น
แต่ตรงนี้เนี่ยเป็นเอ่อประดิษฐานอยู่ตรงตรงกลางวัดเลยนะ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมภายในนะครับเข้าไปเข้าไปชมได้นะครับ
ผมจะเข้าไปชมภายในนะครับว่า เอ่อพระบรมธาตุมหาเจดีย์เนี่ยประดิษฐานอะไรอยู่ด้านไหน
ใช่ครับผม
เพราะว่าผมต้องการวิจิตรชาติและกราบสักการะ
อันนี้นะฮะเป็นพิพิธภัณฑ์พระนะครับ
พิพิธภัณฑ์พระ
นะครับผม
ประยูร
อันนี้ครับนี่คือรางวัลที่ได้นะครับที่ยูเนสโกให้นะครับผม
รมธาตุ นี่ครับ
ในปี สองพันสิบสาม นะครับไป
เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลย
ไปดูไปดูภายในกันนะครับผม
ผมผมไปดูภายในครับ
เชิญครับ
ในพิพิธภัณฑ์นะครับ
ครับผมอันนี้คือทางเข้านะครับแล้วก็
ใช่ครับตอนนี้ทางเข้า
เวลาเปิดปิดนะฮะ
ใช่ครับ
นะครับก็มีการลงชื่อก่อนถอดรองเท้าแล้วก็
เป็นพิพิธภัณฑ์นะ มีพระ
ใช้แอลกอฮอล์เจลนะฮะเดี๋ยวไปดูภายในกันดีกว่าครับผม
โอ้ไปครับ
เชิญครับ พี่โรครับตรงนี้เป็นจุดสำคัญเลยนะฮะมีจุดสักการะ
พระบรมสารีริกธาตุ
ใช่ครับผมมีบทสวดแล้วก็มีจุดสักการะพระบรมสารีริกธาตุข้างๆเนี่ยเป็นตู้วัตถุมงคลนะครับวัดมีทั้งพระเครื่องพระบูชานะครับ
พระพุทธรูปโบราณ มีพระสมเด็จนะครับ
ใช่ครับผม เนี่ย Herokung ไปดูเลยครับมีพระบูชาเก่านะฮะ
นี่นะฮะเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่นะ
อ่าชื่อว่าพิพิธภัณฑ์พระ
ท่านผู้ชม
ประยูรภัตตาคารภัตตาคารนะฮะ
นี่ก็คือพระพุทธรูปศิลปะต่างๆประดิษฐานอยู่ตั้งแต่ยุคต่างๆเลยนะฮะ
ปางสมาธินะฮะอันนี้ปางสมาธิ
ไหนครับ
เนี่ยนะฮะโลหะสำริด
อ๋อ องค์เล็กเป็นปางสมาธิองค์ใหญ่เป็นปางมารวิชัยนะ
ใช่ครับผม
องค์เล็กเป็นปางมารวิชัยองค์นี้นะครับเป็นเอ่อ เป็นศิลปะเชียงแสนนะครับ
วงงดงามมากๆครับผม
ชัยปาการสิงสารนะ
อันนี้นะฮะ
เก่าแก่มากเลยนะ
ใช่ครับผม
มีตั้งแต่ปางมารวิชัยส่วนใหญ่พระพุทธรูปเนี่ยจะมีปางมารวิชัยมากสุดนะ
ไป ใช่ครับงั้นเดี๋ยวเรากราบสักการะก่อนดีกว่านะครับผม
จะไปชม และเดี๋ยวไปชมภายในครับ
ครับ
ตกใจมากนะครับสำคัญสุดๆเลยนะครับมีพระพุทธรูปที่เขาขุดพบร้อยห้าสิบเซนเลยนะ
ใช่ครับผมตอนที่ขุดพบเนี่ยพบพระบรมสารีริกธาตุพระทองคำนะฮะ
และตรงนี้นะฮะ นี่ครับพระพุทธรูปหรือพระพุทธเจ้าปางปรินิพพาน
ใช่พระพุทธรูป นี่ฮะนี่ฮะนี่คือในนี้ครับปรากฏอยู่ในนี้เลยนะฮะ
นี่ครับองค์นี้ครับ แล้วก็มีพระพุทธรูปเก่าแก่สมัยปางมารวิชัยนะครับนี่ครับสมัยสุโขทัยฮะ
นี่ครับคือ
พระบูชาสมัยสุโขทัยนะ
หลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ล้ำค่านะครับถึงความ
พระบรมสารีริกธาตุเอ่อ บนพระบรมธาตุมหาเจดีย์นะฮะ
ใช่ครับผมอันนี้นะฮะ
นี่เลยครับ
นี่ครับผมอันนี้แหละครับคือความสำคัญมากๆเลยนะ
แล้วก็ด้านหลังมีพระพุทธรูปสมัยสุโขทัยอีก
ไปครับไปเดินดูครับ นี่นะฮะ นี่นะฮะ
เนี่ย
โอ้โหงดงามมากๆเลยนะครับ
เดี๋ยวผมพาไปดู
อันนี้พระแก้วนะฮะพระแก้วราชการนะฮะเป็นที่นิยมในยุครัตนโกสินทร์นะฮะอันนี้นะ
ใช่ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชม
นี่ฮะฮีโร่ครับอันนี้ครับ นี่นะฮะ งดงามมากๆเลยนะ อันนี้ก็คือ
ต้องจบเลยครับ
อันนี้ที่คุณพ่อบอกนะฮะมีปางห้ามญาตินะฮะ
ครับ
อันนี้นะอันนี้ปางห้ามสมุทรนะฮีโร่ครับ
ห้ามท่าห้ามสมุทร
นี่อันนี้ครับฮีโร่ครับปางมารวิชัย
อันนี้คือเหมือนพระมหาจักรพรรดินะ
ใช่ครับเพราะทรงเครื่องครับผม อันนี้คือเป็นพระพุทธรูปนาคปกนะฮะ สูงถึงหนึ่งเมตรห้าสิบเซนนะเป็นศิลปะบายนของนะ นี่คือพุทธศตวรรษที่สิบเจ็ดนะฮะ
เจ็ดนะ
ยิ่งใหญ่มากๆเลย
คือกี่ปีแล้วครับ
โอ้โหก็พุทธศตวรรษที่สิบเจ็ดนี่ก็เก่าแก่มากๆเลยนะฮะ
สิบเจ็ด
นี่ฮะฮีโร่มาดูด้านนี้ฮะ นี่ครับดูฮีโร่คงดูศิลปะครับ
มีพระพุทธ พระพุทธรูปปางไสยญาตินะ
ใช่ครับผม
พระมหาจักรพรรดิครับ
อันนั้นอันนั้นได้รับมาบริจาคมาใหม่นะครับผม
ท่านผู้ชมครับอันนี้คือพระพุทธมหาน มณีรัตนปฏิมากรและทองคำนะ
ใช่ครับผม นี่ฮะนี่ครับคือสถานที่พบอ่า นี่ฮะก่อนทำการบูรณะฮะเมื่อกี้ด้านนอก
เก่าแก่มากฮะตอนนี้ครับพระพุทธรูปปางมารวิชัยฮะ
ใช่ครับ
มีตั้งแต่ศิลปะแบบนี้นะ
นี่ฮะฮีโร่คุงพระพุทธรูปปางหน้าปกนะฮะหน้าหนุ่มนะฮะศิลปะสมัยลพบุรีนะฮะ
ครับ ลพบุรีครับก็คล้ายๆเอ่อของ เขาของนะ
นี่ อันนี้คือพระพระบัวเข็มนะฮีโร่คุงไม่ได้พบบ่อยนะฮะนี่คือพระบัวเข็มนะฮะ
ที่ศิลปะ นะครับ นี่ครับ
ไม้แกะนะฮะทำจากไม้แกะลงรักปิดทองนะฮะพระบัวเข็มนะ อ๋อ
ท่านผู้ชมครับมีพระสมเด็จองค์ต่างๆนะ
ใช่ครับผมไป
นี่ครับเราถึงด้านในนะครับประดิษฐานพระพุทธรูปหินหยกขาวนะฮะ
เดี๋ยวไปดู อ้าวปางอะไรครับลูก
ตามปฐมเทศนานะครับ
ใช่ครับเป็น ศิลปะพุทธลักษณะที่งดงามมากๆนะครับเดี๋ยวนี้ฮีโร่คงจะเดินเวียนดูรอบๆนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลนะฮะ
ใช่ครับ หินหยกนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าด้านในมี
เพราะ อันนี้คือพื้นที่แห่งความศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะครับ
ใช่ครับเป็นเก่าแก่มากเลยนะ แต่เขามาบูรณะใหม่นะฮะ
ใช่ครับผมเพราะว่าตอนขุดพบเนี่ยก็มีความชำรุดทรุดโทรมตามกาลเวลานะครับและนอกจากนั้นเนี่ยยังเจอห้องลับแล้วก็มีพระเครื่องพระบูชา
เป็นกรุเลยครับกรุพระเลย
อย่างเมื่อกี้ที่เราพบในพิพิธภัณฑ์ใช่ครับผมถูกต้องครับใช้คำได้ดีมากครับ
สำคัญมากเลยนะ
อันนี้เป็นวัดสำคัญอีกวัดหนึ่งที่อยู่ใจกลางเมืองเลยนะลูก
ใช่ครับและประดิษฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์มากมายเลยนะ
นะครับ ถ้าใครมีโอกาสเนี่ยอยากจะให้แวะเวียนมานะครับเพราะว่า อ่าเราสองพ่อลูกจัดทำคลิปขึ้นมาเนี่ยเพื่อเพื่อบอกเล่า
พระพุทธศาสนาเลยฮะ
ใช่ครับแล้วก็จรรโลงพุทธศาสนานะฮะ
นี่ครับมีทางขึ้นครับ ทางขึ้นฮะ
อันนี้เราจะเข้าไปดูกันนะฮะว่า
ทางขึ้นฮะ
ทางขึ้นเจดีย์นะฮะ
ดูทางทางขึ้นครับ
แคบมากเลยนะฮะ
จะ
เดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูสเต็ปหนึ่งนะครับลูก
ครับ
ค่อยๆนะครับเพราะว่านี่เป็นทางขึ้นนะฮะ ด้าน
ตัวแคบมากเลยนะเพราะว่าเนื่องจากโบราณนะ
ด้านบนนะฮะ สำหรับคนที่เข่าไม่ดีหรือสูงอายุนี่ก็ไม่ไม่แนะนำดีกว่านะครับเพราะว่า แวะเวียนอยู่ด้านล่างดีกว่าครับผม
เพราะว่า
เนื่องจากอุณห
แต่ผมก็จะพามาชมแทนนะฮะ
อุณหภูมิค่อนข้างสูงนะครับลูก
ผมจะพามาชมแทนครับเป็นตัวแทนมากราบสักการะนะฮะ แก้มพ่อ
ใช่ครับไหวไหมลูก
ขึ้นอยู่ฮะ
อันนี้เราก็ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะฮะ เลี้ยวมาด้านนี้นะครับลูก
อุณหภูมิแรงมากครับ
สูงมากครับ Herokungครับเชิญครับ Herokungครับ Herokungเชิญครับ โอ้ Herokungครับ ยิ่ง
ตอนนี้
ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะ Herokungครับ
อะไรครับ
คือขอเชิญเลยครับ นี่คือโครงสร้างนะครับ
โอ้
โครงสร้างไม้นะฮะที่อยู่ภายในนะฮะ
ระวังครับเดี๋ยวตกลง
นี่คือศิลปะที่ล้ำค่ามากๆเลยนะครับ Herokungครับนี่ขอเชิญสักสักการะนะฮะ
เป็นตัวแทนเลยครับท่านผู้ชมครับมีพระพุทธรูป
ใช่ครับดูโดยรอบเลยครับเราเวียนเวียนดูสิครับ
พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรประดิษฐานอยู่เลยนะครับ
มีคน นะครับเดี๋ยวดูนะ มีมีกงล้อธรรมจักรนะ
วันนี้มีผู้ประดิษฐานมีธรรมจักรด้วยนะฮะ
นี่ครับนี่คือ ผู้สร้างพระบรมธาตุมหาเจดีย์นะ
เนี่ย
ใช่ครับผมสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาประยุรวงศ์นะ
ครับ
เนี่ยสำคัญนะทั้งมี
ก็
ความสำคัญต่อก่อกำเนิดวัดนี้แล้วก็พระบรม
นี่ครับ สมเด็จพระเทพได้มา
ใช่ครับโอ้
ที่นี่ด้วยนะฮะ
นี่ครับ Herokungพระบรมสารีริกธาตุนะ
ใช่ครับ
นี่
เป็นของพระพุทธเจ้าเลยนะครับ
นี่นี่ก่อนบูรณะนะ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
Herokungครับอันนี้คือคือที่ขุดพบมามาพระพุทธเจ้าปางปรินิพพาน
นี่ครับพระพุทธรูป พระพุทธเจ้าปางปรินิพพานแล้วก็พระพุทธรูปปางมารวิชัยนะ
ใช่ครับผม
ด้านนี้ก็
เนี่ย Herokungครับสภาพแกนกลางภายใน องค์พระบรมธาตุเจดีย์นะฮะ
ผมได้พามาชมนะครับพาชมนะครับ
ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ยิ่งใหญ่มากๆนะฮะนี่คือศิลปะโบราณที่
ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่า
บอกตรงๆว่าล้ำค่านะฮะ
ถ้าใครได้มาเยี่ยมเยือนเนี่ยมีโอกาสที่อยู่ยากมากๆเลยนะครับผมต้องขอขอบคุณคุณพ่อที่ได้พาผมมากราบสักการะพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์แล้วก็พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ
เหนือกว่าการอ่านตำราคือการได้เห็นของจริงนะนี่ฮะเนี่ยบูรณะแกนกลางเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะ
แถมเราได้เรียน แถมเราได้ขอพรแล้วก็ได้ได้ความรู้ในทางประวัติศาสตร์ด้วยนะครับ
ได้ครับอย่างนั้นเดี๋ยว
ก็มีพระพุทธรูปประดิษฐานให้เรียนรู้มากเลย
อย่างนั้นเดี๋ยวเราขอพรก่อนนะครับ
เดี๋ยวผมจะกราบสักการะนะครับเลยเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะร่วมทำบุญแผ่นทองนะ
ใช่ครับผม ฮีโร่ครับหยิบแผ่นทองเลยนะฮะ ถ้าเกิดว่าไม่ติดเนี่ยฮะให้เราเอาอ่าน้ำมันตรงเนี้ยทาข้างหลังนิดนึงในจุดที่เราจะปิด อ่ะ Herokungครับหยิบแผ่นทองครับ
กี่แผ่นนี้ครับ
สามแผ่นครับผมพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะฮะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระรัตนตรัยที่เขาขุดพบ
แล้วก็ ผมไม่มีครับ
ไม่มีเป็นไรครับผม
วันนี้นะครับ ผมร่วมทำบุญ
อ๋อพระไตรจีวร
ถวายพระไตรจีวร
Herokungครับเดี๋ยวเราเดินเวียนสามรอบกันนะลูก
ครับ
ครับไปครับ
นี่พระไตรจีวร
ไป Herokung เอา
นี่เป็น
เอาอ่ะไปนั่งอธิษฐานดีๆก่อน นะครับแล้วก็
เวียนสามรอบ
เดิน เวียนสามรอบนะฮะ เบาๆ ช้าๆลูกช้าๆ Herokungถวายเลยลูกถวายเลยครับ เดี๋ยวกล่าวคำถวายนะลูกหน้าอธิษฐานนะครับ
ตอนนี้นะครับเราจะมาถวายผ้าไตรจีวรใช่ไหมครับคุณพ่อ
ใช่ครับผม
คือ
พระไตรจีวรนะ
ผ้าไตรจีวรนะ
อา Herokung ครับอ่ะถวายได้ครับ
ถวายหลวงพ่อพระพุทธราชนะ
ใช่ครับก็ถือว่าถวายผ้าพระบรมสารีริกธาตุครับ
แล้วก็ถวาย ก็คือพระพุทธเจ้า
ใช่ครับผมตั้งจิตดีๆครับนะครับ
คือพระพุทธราช
ได้เดี๋ยวเราจะไปพบกันอีกในจุดอื่นนะครับผมครับ
คือพระพุทธเจ้า ถวายตรงไหนครับ
อ่า อ่าก็ถวายตัวไปไว้ในพานก็ได้ลูกไปไปถวายลงได้ครับ
ผมถวายอย่างนี้ครับ
ได้
ครับ ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นภายในเจดีย์ครับเป็นอิฐโบราณนะครับมีพระพุทธรูปใหม่ประดิษฐาน
ทางออกนะฮะ ใช่ครับชิโร่ครับออกกันนะครับทางออกนี้ต้องระวังนิดนึงต้องก้มศีรษะนะฮะ แล้วก็คานออกไปนะครับ นี่คือทางออกระวังศีรษะนะลูกระวังหลังครับระวังหลังครับ
มีมดอยู่นะ
ไม่เป็นไรครับ นี่คือทางออกนะครับ
เดี๋ยวผมช่วยครับ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวคุณพ่อออกมาได้แล้วครับ
ครับ
นี่เป็นหนึ่งความสำคัญนะฮะที่ Herokung ครับมีพระอุโบสถนะฮะที่สร้างแล้วก็วิหารนะฮะ
เดี๋ยวผมจะไปพาชมพระอุโบสถนะ
เดี๋ยวเราจะไปกราบสักการะกันนะครับผม
ครับ
นี่แหละคือความสำคัญของศาสนาพุทธแล้วก็ความสำคัญของสถาบัน
เดี๋ยวครับ ใช่ครับ นี่คือยุคพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยนะครับเพราะว่า
ใช่ครับ
พระพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยก็คือของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตอนที่ท่านปรินิพพานนะ
Herokung ครับอ่าเราไม่อาจจะ ไม่กล่าวถึงความสำคัญของสิ่งเหล่านี้ได้นะครับเพราะว่าประเทศไทยเราเนี่ยมีวันนี้ได้เพราะสถาบันพระมหากษัตริย์นะลูก
ใช่ครับ
แล้วก็ศาสนาเนี่ยเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจจริงๆนะครับ Herokung ครับบันไดค่อนข้างจะชันนะครับลูก จับราวได้นะครับนี่ครับ
ครับเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีข้างล่างนะครับ
ครับผมครับสวัสดีครับทางลงเป็นบันไดหินนะค่อนข้างจะมีความชันนะฮะแล้วก็ ค่อนข้างจะสูงทีเดียวนะแต่ละขั้นนะฮะ
เราไปทำการ
ก็ใครมานะฮะผู้สูงอายุหรือว่าผู้ที่มีปัญหาเรื่องข้อเข่าเนี่ย ก็ขอให้ มีความระมัดระวังนะฮะแต่ว่าอยากให้ขึ้นมาข้างบนนะคุณพ่ออยากให้ขึ้นเพราะว่าอย่างที่คุณอย่างที่คุณพ่อบอกเสมอว่าครอบครัวเรานะฮะ
ทำอะไรก็ได้ แต่ถ้าเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพร่างกายก็ ไม่เป็นไรนะ
ครอบครัวเราเนี่ยยึดมั่นในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์มากๆเลยนะเพราะว่าเราก็เป็นส่วนหนึ่งนะไม่ว่าคุณพ่อจะมีความรู้ขนาดไหนนะฮะแต่คุณพ่อก็ไม่อาจละทิ้ง สิ่งสำคัญเหล่านี้ได้นะครับ
ไม่ถึง
นะฮะการเรียนรู้เนี่ยโดยการพา Herokung มาในที่ต่างๆนะฮะ ซึ่งคุณพ่อบอกเลยนะฮะเนี่ยมีเจดีย์ลายอยู่ล้อมรอบด้วยนะฮะ
ผมจะเข้าพระบรมธาตุเจดีย์นะครับไปดู
อ่าเนี่ยฮะไปแล้วฮะเมื่อกี้เราเข้าไปแล้วฮะเราเข้าไปมาแล้วเนี่ยฮะ
อ่า ยูเนสโกเลยครับแล้วก็เป็นเอ่อ
ใช่ครับผม
Cultural Heritage เลยครับ
เนี่ยครับ ใช่ครับผมแน่นอนครับว่า Asian Pacific Awards นะครับใช่ครับผมเราต้องบอกจริงๆว่านี่นะฮะคือคุณค่าในความเป็นไทยฮะ
เอาวอร์ด เลยครับสองพันสิบสาม ใช่
ทำไมใครๆถึงอยากมาประเทศไทยฮะเพราะว่า
เพราะว่า มีพระพุทธรูปสำคัญประดิษฐานเลย
วัฒนธรรม อาหารศาสนานะฮะแล้วก็สถาบันต่างๆเนี่ยมีความสำคัญมาก
ไม่ไม่ต้องไปถึงเอออินเดียเรามาที่นี่ก็สามารถสักการะองค์แทนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ๆใช่ครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปดูพระวิหารและพระอุโบสถกันครับ
และก็มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือเอ่อพระบรมสารีริกธาตุนะ
ได้ครับจะไปดูจุดอื่นต่อไปนะครับลูกนะ
ประดิษฐานนะ สวัสดีครับ
ครับ
นี่นะครับเราถึงพระอุโบสถแล้วนะฮะ
ใช่ครับผม
เรามากราบสักการะพระพุทธรูปที่ประดิษฐานอยู่นะฮะ
นี่คือถ้ามีเขตพระพัทธสีมาเนี่ยเราก็เป็นรู้แล้วว่าเป็นเขตสังฆกรรมนะฮะ
พัทธสีมานะ แต่ถ้าพัทธสีมาคู่จะเป็นเอ่อ
ใช่ครับผมมามีมันมีผ้ารามหลวงนะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูภายในนะครับนี่จะมีจุดพ่นยาเดี๋ยวพ่อปิดก่อนนะครับ
ครับ นี่ครับนี่พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะ
อันนี้คือพระประธานนะในพระอุโบสถนะฮะ พระอุโบสถนี้จัดสร้างในสมัย
เป็นหลวงตาอยู่นะ
รัชกาลรัชกาลที่สามนะฮะ เนื่องจากมีหลวงตาอยู่นะฮะเราก็จะ
ในของนี้
ให้นำนำชมอย่างความสงบเงียบนะฮะโดยเฉพาะนี่แหละ
สองพัน
Herokungครับ นี่คือคุณค่าของวัฒนธรรมไทยนะฮะ คือจิตรกรรมฝาผนังนะฮะที่บอกเล่าไม่ว่าจะเป็นพุทธประวัติหรือว่าเรื่องราวในศิลปะวัฒนธรรมนะฮะดูเลยฮะ
และในที่สุดก็ ด้านบนก็จะมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ใช่ครับผมนี่แหละ Herokungดูลายที่เสาครับลูก ดูลายที่เสาครับว่า
อืม
เนี่ยคุณค่าของบ้านเราเนี่ย เนี่ยฮะ ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะ อ๋อเดี๋ยวพระจะมาทำวัดนะครับเราต้องการความสงบเดี๋ยวเราจะไม่รบกวนนะฮะ ครับผมจะพบจุดเด่นต่อไปนะครับ
ขอพ่อ ตอนนี้นะครับเรามาถึงพระพุทธธรรมวิเศษศาสดานะครับ
ใช่ครับผมนี่คือพระนานนะครับ
พระพุทธธรรมวิเศษศาสดานะครับ
อ่ะ Herokungกราบหลวงตาขอพรด้วยแต่เดี๋ยวไปละ อ๋อครับผม ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ นี่คือสำคัญเลยฮะมีตู้พ่นยาด้วยนะครับฆ่าเชื้อโควิดนะฮะ
ดูครับพ่อครับ
นี่คือความรอบคอบนะฮะแล้วก็เป็นจุดที่ปลอดภัยนะฮะ Herokungกำลังพ่นนะฮะเดี๋ยว Herokung ครับไปเจอที่วิหารต่อไปนะลูกนะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ตอนนี้ครับเรามาอยู่ที่พระวิหารแล้วนะฮะ
ใช่ครับผมเดี๋ยว Herokungจะนำชมภายในนะฮะ
ว่าประดิษฐานพระพุทธรูปยังไงครับและการเป็นพุทธลักษณะที่งดงามยังไงนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปชมข้างในนะ
ด้านหน้านี่มีพระหลวงพ่อพระพุทธนาคนะฮะ
คือหลวงพ่อพระพุทธีนาค
แล้วก็ม พระมาลัยดับบาปนะฮะเนี่ยเนี่ยมีคาถาด้วยนะฮะไปดูด้านในนะฮะ
พระอะไรดับบาปนะ นะดูครับ
นี่คือความยิ่งใหญ่จริงๆคุณพ่อมาทุกวัดในไทยนะคุณพ่อก็รู้สึกปลาบปลื้มนะ อย่างที่คุณพ่อบอกเราคนไทยนะไม่ว่าจะมีความรู้ขนาดไหนก็ตามไม่อาจลืมที่มาได้นะฮะ
ใช่
นี่ครับ
หลวงพ่อพระพุทธนาคด้าน บนของตรงนั้นนะคือองค์จำลององค์ที่สมจริงนะ ให้ดูว่าบทสมภาพ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะร่วมทำบุญบูชารอยพระพุทธบาทนะ สาธุ เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีนะครับท่านมีหลวงพ่อพระพุทธนาคท่านมีพระพุทธลักษณะที่งดงามมาก เดี๋ยวคุณพ่อจะกราบสักการะใช่ไหมคุณพ่อ พระโมคคัลลาและพระสารีบุตรนะ ท่านเป็นอัครเบื้องซ้ายขวานะครับก็ สวัสดีครับ
นิดเดียวพอ เดี๋ยวคุณพ่อติดนะครับ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะฮะผมจะกลับลาครับแต่ผมให้ดูกันนะครับว่า นี่ครับคือหลวงพ่อพระพุทธนาคนะฮะ
ใช่ครับผม
ก็ที่เราจะใส่แมสก็จะมีอยู่นิดหนึ่งก็ตามพระอัครสาวกเบื้องซ้ายขวาก็จะอยู่ทุกๆวัดเลย
ฮิ Herokung ครับอ่าวัดแห่งนี้นะฮะทั้งพระประธาน ทั้งในวิหารหลวงพ่อพระพุทธนาคแล้วก็พระบรมสารีริกธาตุรวมทั้ง วัตถุมงคลต่างๆนะฮะ
ใช่ครับ
คือความยิ่งใหญ่มากๆเลยนะฮะฮิโรคุงครับ
ท่านผู้ชมครับเน้นย้ำครับหลวงพ่อพระพุทธนาคเนี่ยท่านมีพระพุทธลักษณะที่งดงามแล้วก็ประดิษฐานที่ณพระวิหารนะครับ
มีขนาดหน้าตักที่ใหญ่มากนะครับ
ใหญ่มากนะครับแล้วก็ ฐานท่านมีศิลปะที่งดงามและละเอียดนะครับนอกจากวัดท่าไม้ที่ผมบอกมีศิลปะที่งดงามวัดนี้นะฮะจำได้ ตรงพระมหาเจดีย์ยังได้ยูเนสโกและตรงนี้ผมว่าผมประทับใจในศิลปะพุทธศาสนาและก็ความศักดิ์สิทธิ์ของท่านนะ
อ่าฮิโรคุงครับอย่างนั้นฮิโรคุงก็แนะนำแล้วก็กราบลานะฮะ
จากพระพุทธเจ้า ใช่ครับแล้วก็มีหลวงพ่อพระพุทธโสธรนะฮะเรียงรายเลยครับที่มีคนมาถวายเลยฮะ
ใช่ครับผมอย่างนั้นก็ไว้พบกันในโอกาสต่อไปนะลุง
ร้อยองค์เลยนะ และตอนนี้เขากำลังหล่อเทียนพรรษาอยู่วันนี้ก็ขอกราบลาเลยนะครับ
ได้ครับ
สวัสดีครับเดี๋ยวผมขอพรครับ
ครับสวัสดีครับผม ครับผมครับสวัสดีครับ
พ่อลูกครับ
ครับ
ครับเราจะมาทำบุญนะฮะ
หล่อเทียนนะฮะ หล่อเทียนพรรษาก็คือตามราศีลูก
อะไรลูก
ราศีพิจิก
ขอบพระคุณครับ นี่ครับ
ดูเอาเลยลูก
มีแม่พิมพ์เป็นตุ๊กตาน่ารักทั้งนั้นเลยนะ
อยู่ตรงเนี้ยมันจะอยู่ในเนี้ย
ขอบพระคุณมากครับผม
อยู่ในเนี้ยลูก
ได้เลยครับ
อ่าลูกเอาอะไรอ่ะ
เอาอ่า
แบบไหนลูก
ใช่ครับ
เลือกเอาเลยลูก
ขอบคุณครับ
นี่นะฮะ
ขอบพระคุณมากครับ
ส่วนตัวของคุณพ่อเป็น
ไป เอาของคุณพ่อเป็นอ่าไม่เป็นไรครับอ่ะมาตั้งจิตท่าทานดีๆแล้วเดี๋ยวมารอ หลวงพี่กำลังทำอยู่ มาครับลูกไป เอาปลาไปด้วยครับใช่ครับไปแล้วไป
อธิษฐานแล้วก็หยอด
ครับ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณหลวงพี่ด้วยครับ อ่าขอบพระคุณครับ อธิษฐานดีๆอย่างที่หลวงพี่แนะนำเรา เบาๆนะอย่าโยนแรงอย่าโยนแรงอย่าไปโดนหลวงพี่
ข้างวางข้าง
เออวางข้างๆเอออย่าโดนเหล็กอ่า ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับต้องเรียนรู้เห็นไหม ด้วยผู้ใหญ่ต้องชี้แนะเราขอบพระคุณครับ อ่าขอบพระคุณครับนี่ครับหล่อเทียนแล้วเดี๋ยวก็จะไปมีครับ ก็ใช้ในกิจการพุทธศาสนานะครับ
ข้างอย่างเงี้ย
นี่ดูพี่ทำให้ดูฮีโร่
ข้างอย่างเงี้ย
เห็นไหมครับ <laughs> ได้ขอบพระคุณครับถ้าเราโยนแรงอาจจะกระเด็น
โยนแรงมันก็กระเด็น
ขอบพระคุณทุกท่านครับขอบคุณครับ